ป้าโธ่เราพี่น้องเนาะเพิ่นพากันกินข้าวสามัคคีเนาะเดี๋ยวได้แซ่บบ่มื้อนี้แซ่บแซ่บหลายเนาะ <laughs> โอ้โธ่พี่น้องเนาะกินข้าวแล้วก็อ่าเข้าการต่อเนาะใครรออากาศบ่ค่อยร้อนปานใดเนาะ <laughs> อากาศลมๆเย็นๆพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็เอาเอาแซ่บๆเลยเด้อเนาะมีปลาเผาแล้วก็อ่าต้มเป็ดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า <laughs> แซ่บๆพี่น้องเอ้ยอ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้เพิ่นขึ้นอ่าขึ้นโค้งหรือว่าใส่ข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะใส่ข้าวใส่สีนัวเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้คืออันใส่ข้าวใส่อันสีนัวนี่คือสิแล้วอยู่มื้อนี้เนาะอืม
แล้วมีแล้ว
เอากราบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวเนาะหรืออยู่ฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกับช่องบ่าวแสนมื้อนี้ก็เดินทางเข้ามาเฮือนของเอ้ยปอกเพิ่นคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาเบิ่งทางสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่ากำลังขึ้นข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะมาถามเบิ่งทางสร้างเพิ่นก่อนเนาะว่ามีอันใดอ่าขาดเหลือหยังอีกบ่หรือว่าเพิ่มเติมหยังอีกบ่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ทางบ่แสนก็เข้ามาอยู่แต่ว่าก็บ่ได้อยู่ค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาอ่าเบิ่งในขั้นตอนเพิ่นอ่าตั้งซุ้มตั้งเสาขึ้นแล้วก็อ่าไปเวียกทางอื่นต่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ซื้อของอยู่ของกินซื้อน้ำซื้อในมาฝากทางสร้างเพิ่นคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ทางอ้ายเพิ่นอ่าโตเนาะ
สบายดี
อ่านั่งคักแท้นี่เนาะ
ปูนั่งบ่
เออนั่งไปรถ
รถบ่
นั่งไปเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
นั่งรถจำปีแต่พันญาแต่ความสูงก็เกลือนะ
โดย จักจักคนอ้ายเจ็ดคนคือเก่าบ่มื้อนี้
เจ็ดคนคือเก่า
เจ็ดคนคือเก่าเนาะ
นั่นแหละ
อืมโดยโดยเบิ่งอ้ายสิเอาตัวใดเอาหยัง
อันนี้มันฮอดเจ็ดแล้วบ่เดี๋ยวบ่ฮอดบ่ฮอดให้เขา
เออเออกลัวอยู่กลัวอยู่กลัวเจ็ดอยู่เพิ่นยังบ่คู่กันพี่น้อง
นี่ตัวเจ็ดได้อยู่
<laughs> อ่าโทษเด้อเนาะเอาซื้อของอยู่ของกินมาพร้อมมื้อนี้นะอ่ามีข้าวต้มขนมพี่น้องแล้วก็น้ำน้ำสองแพ็คเดี๋ยวเอาไว้สู่กันกินได้เด้อ
ได้จ้ะ
อ่าน้ำพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็มีปลาเผาพี่น้องเอ้ยเนาะปลาเผา
ว่าต้มปลาเผามาตอดทางมาผากให้น้องเขาอีกเนาะ
มี มีได้กินแล้วบ่มื้อนี้มีหยังกินมื้อนี้
บ่มีแล้ว
ยังบ่
ยัง
อ๋อผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มีปลาเผามาฝากให้น้องเขาอีก
น้ำเลย
เป็น
ตัวเฮาแล่นทางมาเนาะ
แม่นแม่นเกลือ
เกลือ
อ่าเฮาเออเกลืออ่า
น้ำเกลือน้ำเกลือ
<laughs> เกลือเปื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นแหละ
อ๋อถ้าหอมกุ้มแท้นี่เนาะ
คุ้มบ่
เออสามโตพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปลาตัวมีตัวใหญ่เนาะ
เออ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ฝากให้น้องกำก่อนของเรา
<laughs> ซื้อมาสู่ทางสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฝาก ปลาตัวปลามาปลาเผามามาผักให้น้องพวกเฮานี่
เออปลาเผาเด้อมื้อนี้เด้อเนาะ
สามตัวมีตัวใหญ่พร้อมนี่
<laughs> โดยโดยสบายดีเด้อทางนั้นเด้อเออกินน้ำกินในก่อนเด้อ <laughs> โดยโอ้ไวขนาดเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยเพิ่นกำลังใส่ใส่ข้าวพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นสิอันแทกว่าสังกะสีบ่นี่อ้าย
ฮะ
เพิ่นเพิ่นแทกสังกะสีแล้วบ่นี่
ไล่ให้ได้
ได้ได้บ่บัดนี้น่ะ
ไล่ให้ได้มันนี่
เออโดยโดย
ขึ้นถึงบ่ได้นายเอาขึ้นถึง
ได้
หืม
บ่ได้
สังกะสีนะเขาแทงไล่ได้แล้วบัดนี้
อืม เอาตัวนี้น้ำน้ำเอ่อเอ่อสู่กันกินเด้อเนาะ อ๋อโธ่อย่างเด้น่ะเนาะ
มาสมอ
หมอสมอบ่โทษ <laughs> หมอสมอกับเจ็บบ่แหลกเนาะอ่าโธ่พี่น้องเอ้ย
กับแจ่วปลาแดก
<laughs> อ่า โอ้ทางเอื้อยเพิ่นพากันเฮ็ดหยังเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า โดยอ้ายสบายดีเด้อเนาะ
อ่าสบายดี
โดยโดยสบายดี <laughs> อ๋อโธ่อีหล่ะเอาขนมล่ะ
ยังเฮ็ดอยู่นี่แหละ
ให้กินหยังมื้อนี้ ต้มหยังล่ะ
เวทอันเก่า
ต้มเป็ดเป็ดแต่บ้านนี่ บ่ทันเบิดอยู่บ่ เป็ดเป็ดมาแต่ไสอ้ายน่ะซื้อเอาบ่หรือว่าจั่งใด
เลย นั่นผู้หัวหน้าห้องเพิ่นน่ะ
อ๋อ
ซื้อมา
อ๋อโดยโดยโดย
เพิ่นว่าเมานะ
เอามื้อนี้ก็เนาะอ่ามีมีปลาเด้อปลานิลสามโตเด้อเอาไว้สู่ทางสร้างเพิ่นกินได้เด้อเอาน้ำมันย่อยอะอ่าเอาเอาไว้เอาไว้นั่นก่อน โดย ก็เอาอ่าเงินของทาง ไอ้บิ๊กไอ้เพชรเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะซื้อของกินมาให้มื้อนี้ก็ อ่าอ่าโต ไว้เพิ่นกินตอนเที่ยงเนาะ โอ้ทางเอื้อยเพิ่นก็คั่วพริกบ่นี่ <laughs> มีเคียงแล้วบ่มื้อนี้
เคียงหักเลย
หักเลย
น่าหัก
ใช้หักคือยังตั้งได้อยู่ซั่นน่ะเดี๋ยวไปยืม
ได้มันหักข้างเดียว
เคียงมาใช้นี่น่ะ
เอาในเฮือน
เฮือนนี่บ่เออกำลังกำลังอ่าตุนมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เนาะเออเนาะย่านได้ข่อย ว่าไปอ่อนซ้ำเนาะ อืม โดยโดยเพิ่นกำลัง อ่า
ดีมีแฮง
โดยโดย
อยู่พวกกินนี่ พวกช่างเฮือนเขานี่แล้ว
<laughs> โดยซื้อน้ำอยู่ไม่กินมาให้มื้อนี้น่ะเนาะ ยังบ่ทันแล้วง่ายได้พี่น้องเนาะอีกหลายมื้อเติบอยู่ได้เนาะ อ๋อ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งอันเดี๋ยวว่าแซนอ่าอ่าเบิ่งเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ พออยู่บ่อ้ายไม้เฮานี่ เครื่องเฮานี่
แต่ไม้นี่เมื่อก่อนน่ะเฮาบ่ทันได้ได้ไล่ทางดัง ไม้นี่ก็สิพอก็บ่พอบ่หลายดอก
เนาะยังบ่พออีกบ่อ้าย
ยังบ่พอ
บ่พอหยังเด้บาดนี้เนาะ
ยังบ่พอระวังตรงเพราะว่าตรงได้เอาขึ้นเทิง
อ๋อตรงตรงกันใส่นี่บ่
นั่นแหละเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่ไล่กันว่าขี้ยัวนี่ ไล่กันว่าเอาขึ้นเทิงน่ะพอพอแล้วบาทมันเป็นทรงบ่งามเลยก็เลยเอาตรงโตหกเมตรนี่ขึ้นเทิง
เออ
แล้วมาไล่จะตรงบ่พอบาทเนี่ย ตอนสิไล่ให้เบิ่งว่าบ่พอจักยังจักโตจักโต
มีมีแต่ตรงอันนี้ว่าบ่พอ
แม่นแล้ว
มีแต่ตรงนี้แม่นบ่
มันไม่ได้ตรงนั่นแหละ
เออมันไม้คันไหลเฮาต่างหากแต่ว่าบ่ หรือว่าจั่งใด
ต่างหาก
ใช่ไม้คันไหลเฮาตัวนี้บ่
เฮ้ยตรงนี้ ได้ให้ดู ได้ตัวเดียวกันยังไม่ตัวที่ข้างหัน มันได้เฮือนไม้เนี่ยมันได้นั่นได้ตัดก็บ่เนี่ย
มันได้ตัดแบบใดอ้าย
มันได้ตัดใส่พวกดั้งดิ่งแล้วเราบ่ได้ไล่ตัวตัวว่าดั้ง มันได้ตัดเป็นสามสี่เซนเอาตัวไม้เส้นขึ้นไปตัดดั้ง
เอาเอ้าว่าว่าอ้าย
เออมันมันเป็นดั้งขึ้นพี่เด้
ว่าอ้ายไล่ใส่อยู่บ่แม่นบ่มื้อนั้นคือจั่งว่าไล่
ไล่ชื่อจะเปี้ยอยู่แต่ว่ามันตัวดั้งจะตัดตัวดั้งนี่ ตัวดั้งนะครับพอลืมไล่
อ๋อ บ่
แม่นแหละ
เอา
ก็ไล่เหมาะแล้วแต่ว่ามาเห็นตัวจริงเลย เฮาได้ตัดนะนะ
มันบ่พอ มันบ่พอบาดนี้
แล้วมันบ่พอ
เออ
บ่พอจะได้สิไล่ให้เบิ่งยังจักเซนบ่พอแต่ว่าตัวยังข้างยังจักเซนน่ะนะก็บ่พอสิบ่หลายดอก สองสามเซนปานนั้นแหละประมาณ
อืม
มันได้ตัดใส่ดั้งเลย
พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่พอว่าซั่น อ้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราเสาล่างตัวนั้นบ่เสาล่างตัวนั้นเนาะ
เออเออเออพวกชาวดั้ง
เอ
เฮาบ่ลืมไล่ตัวชาวดั้งก็เลยได้ตัดมันเส้นใส่คือเก่ามันก็หลุด
อ อืม
พ้นไปอีกแล้ว ก็บ่พอไปแล้ว
เอ่อ
แต่พวกเห็ดมันสิบ่ได้ทา พวกเห็ดมันสิทาบ่ได้
ต้องเอาตัวที่ว่านั้นมาใส่ก่อน
แต่ว่าบ่พอก็บ่ยากดอกบ่ยากดอกใหม่แต่วันหาซอยปัญหาซอยแล้ว
เอ่อ ประมาณจักประมาณจักเส้นบาดนี้อ้าย
เบิ่งก่อนให้สร้างเขาไล่ให้ก่อน
ให้ช่างเพิ่นไล่เบิ่งก่อนเนาะ
สร้างไล่เบิ่งก่อนมันได้มันข้างนี้เส้น
ข่าวทางนี้พออยู่แล้วว่าข่าวทางนี้ ข่าวมันพออยู่บ่
ข้าวนี่ที่ได้เส้นรวม นี่พอข้าว
ข่าวพอบ่ข่าว
ข้าวพอ
บ่พอแต่อันตรงมันนี้
ปัญหาแต่ตรงนี้แหละสงสัย
ตรงที่ว่าเราสิอันอันกาดไม้แป้นใส่นี่บ่
แม่นแหละแม่นแหละเพราะว่าเขาเอาเอาตัวตรงนี่ขึ้นไปเฮ็ด
อ๋อ ขึ้นไปใส่เทิง
จะเทิง
เอ่อ
แต่ตัวไหลกันว่าชียัวสี่เมตรนั่น พอหมดแต่ว่ามัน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 บ่ได้ทรงเลยก็เลย มันสั่น
จักจักโตก่อนตอนที่เราอันเอามาตอนนั้นน่ะ
มาตรงนี้ฮะ โอ้ยมันตัวที่ข้างไว้วันที่ก็อยู่เฮือนผม
อ่ามันมีรายการอยู่พี่น้องเนาะ
มีรายการอยู่มีรายการอยู่
อ่า
บ่ได้มา
อ๋อ
มีรายการอยู่
เอามีแต่ว่าไล่เบิ่งก็ได้ซะมันบ่พอจักโตกันเนาะเพราะว่าบัดเรา
อืมไล่เบิ่งก่อนนี่สร้างไล่เบิ่ง
เอ่อนี่แหละพี่น้องเอ้ยบัดเราเฮ็ดอีหลีแล้วมันก็ มันมีอ่า
นั่นแหละ หมอเป็นลมนี่พอ
ใส่ทั้งนั้นทั้งนี้นำแน่ซี้นะพี่น้องเนาะ
หมอเป็นลมนี่ได้
บางเทื่อเราก็อาจจะไล่ไล่ตกไล่หยังนำเนาะอ้ายเนาะ
นั่นแหละ
นี่เป็นลมต่างหากตัวนี้เนาะ
ลม ได้
เอ่อตัวนี้ไม้คันไดแล้วว่าทาง
เป็นไม้คันไดเด้
ไม้คันไดอันนี้เนาะ
เออไม้คันไดแป้นโอเค
เอ่
แป้นโอเค
อ
ไม้เสียนั้นไม้เส้นเขาได้ตัดใช้เฮ็ดดั้งเนี่ยนะก็มัน
เอ่ อ ตัดจากตัวอ้ายไว้เช่น
ตัดในพูดประมาณ สามสี่โตพอแล้วสี่ห้าโตพอแล้วตัด
อ๋อ
มันได้เป็นเสา พอบ่ลืมแล้วเฮา
ยังจักตัวก็อ้าย
ยังห้า
ยังห้าตัวบ่
เออของเฮาเอาขึ้นเทิงห้าโตเด้
เอ่อใส่ห้าใส่ห้าตัวมันพอมันบ่บัดนี้
ยังห้าโต พอพอยังห้า
เอ่อใส่ใส่กาดแถวนี้เนาะ
นั่นแหละ
มันถึงห้องไอ้จักตัวนี่ พาได้ปั่นบ่
สองสามสี่ห้าโตบ่ห้อง
ห้องหนึ่งห้าตัวบ่ ห้องหนึ่งห้าเส้นเนาะ
นั่นแหละยังห้า
ห้องหนึ่งห้าเส้นพี่น้องอันนี้พวกไม้พวกนี้ไม้พวกเส้นผ่าแล้ววะ
มาเส้นผา
อ่าไม้พวกเส้นผ่าตัวนี้เนาะ
เส้นผานี่สามสิบหกเส้น
โอ้นี่พี่น้องเนาะท่านี้ก็ตารางนี่ก็พอดี รอดได้เลยพี่น้องเนาะ
บ่ได้มันบ่ได้มันพาแป้นที่แจน
ฮะ
บ่บ่แม่นปลาพาพาแป้นที่
ผ้านี่เป็นเป็นผ้ากระจาดเด้อ
พากระจาดบ่
แม่นผ้ากระจาด
พากระจาดนี่
มันเป็นปลากระตากหันบ่
เออพาไม่เฮียนี่
แม่นเป็นผ้ากระจาด
ทำไอ้เหี้ยนี่แหละ
เออ
โดย
ก็พ่อบ่สามสิบหกเส้น มาขนาดพ่อมันทุนทุน มาคันใดนี่มีแล้ว มันไปผ่านี่เอง ห้อง ห้องกลางก็ได้ห้องกลางก็ไล่ได้แต่ขั้นนี่เด้
สามสิบ ไม่อยากคนแหละ
สามสิบบ่อยากบ่ ก็นี่จะขึ้น ฮะ พอมันยัง
น้ำพนังอีก น้ำพนังอีกมันบอก
ก็เออ ตัวกลางนะครับพอไปไล่เขาไล่ครอบเมื่อก่อนเนี่ยไม่ ไม่จะเช่นผานี่ก็
เอ่
ห้องเขาไล่
อ
เออตัวกลางเนี่ยเขาตัวบาที่ขั้นห้องเราก็บ่ลืมบ่ไล่นำกันเลยตัวนี้
รถห้องนะฮะ ไล่ห้องละห้าโตรถนะ
ก็จะว่าสามสิบหกเส้นเนี่ยมันได้ได้ครอบ
อืม เพราะว่าคือเว้าแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องลายไม้ลายตอกก็มันก็สุดแล้วแต่นำสร้างว่าแสนให้บ่แสนไล่ให้ก็บ่
เจ้า
บ่แสนสิบ่ฮู้เดะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่าจักโตจักโตก็
แม่นแล้ว
คือว่าตามเพิ่นถ้าว่าบ่พอก็คือบ่พอทางสร้างไล่มาให้บ่ถึกเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าถ้าว่ามันบ่พอซี้หั้นนะ
มันเพิ่มจุดโต
ไม่เป็นไม่ทราบตามนั้นฮะ
ประมาณเก้าเส้นเก้าเส้นสามเมตร
อันนี้น่ะจักเม็ดก็อันว่าเราสั่งมาเพิ่มน่ะ
ฮะ ตัวเส้นเส้นผานี่ มันมีคันห้องคันห้องกลางพร้อมเลยเก้าเส้น
เอ่อ
โนตรงในห้า
ไม้ไม้เส้นนี่ไม้เส้นผ่านี่ ซาว
เก้าเพิ่มอีกเก้าเส้นเพราะเขาได้เห็นที่นำได้ผนักนำเด็ก ผนักตรงคนนี้ได้ตัดอีกได้นี่ก็ดี
อ๋อ
เออแต่บ่มีได้ไม้เข้าซอยจะตัดสั้นๆนั่นต้องเอาเป็นสามเอาสามเมตรสามเมตรคือเก่าแล้วเขาได้ตัดเด้ตัดเป็นผนักอีกเด้
อ๋อพี่น้องเนาะ
อืม มันสิเปลืองตัวตัดนี่ มันแพ้ตัวตัดนี่สิไล่ใช้ก็แน่นอยู่ถึกอยู่
สั่งให้เพื่อนปาดไหล
สั่งปาดไม้ ก็ก็ไล่ไปตามแบบ
เนาะ
ไม้ไปน้ำอีกได้เทื่อก็ดี
<laughs> อันคือว่าให้ทางอัน อ่าสร้างให้เทือนเพิ่นไล่ให้แต่แรกก็จะว่าสิเป๊ะโลดเนาะ
เออ
อ๋อ
ถึงว่าก็เลยกับว่าเรือก็บ่จักมาเฮ็ดตัวจริงตัวเดียวตัดได้ตัดบ่บ่พอก็มี
พี่น้องเอ้ย
เฮือนไม้มันแบบนี้เด้เฮือนไม้
อา พี่น้องเอ้ยเนาะ
สั่งปาดไม้
อืม
มันสั่งเห็นเฮือนสั่งเห็นเฮือนถ้าสั่งเห็นเฮือนปาดนะมันสั่งมันจะถือ สั่ง
อืมอันนี้
สั่งปาดไม้แล้วบ่ถือ
อ่าเพิ่มจักโตก่อ
เฮือนนำกันพร้อมได้สร้างตัวนั้นก็สร้าง
ไม้สี่แปดเนาะไม้เส้นฟ้าเพิ่มอีกเช้าโตนะ
สร้าง
อ๋อไม้สี่แปดนี่เพิ่มอีกยี่สิบโต
แมน
แล้วก็โต
ไม้ตรง
ไม้ตรงนี่
เพิ่มอีกห้าโต
ห้าโตจักเม็ดนี่
หกเมตรหกเมตร
หก
หก
ซาวไหลว่าหกเมตรซาว
หกเมตรยี่สิบแม่นบ่
ซาว
อ่า
หน้าสิบสอง
หกเมตรเพิ่มอีกห้าโตห้าเส้นพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ไม้สี่แปดนี่ อ่า
เพิ่มเช้า
ยี่สิบ ยี่สิบเส้นเนาะ
เช้าเส้นสามเมตร
อืมเพราะว่าเราสิเอามาเฮ็ดเส้นพวกเส้นผ่านำเด้เนาะ
เส้นผนักผเนกเด้
บัดนี้ทวนมันนี่ทวนเราก็ต้องใช้ใช้เส้นปิดไปฮอดทวนได้ได้เด้ เพราะว่ามันต้องปิดทวนเด้
เฮ้ยปิดทวนพร้อมได้ป่ะ
ปิดทวนพร้อมเด้เพราะว่าถ้าเรา
ใช่ไม่เส้นซ้ำอีกบ่ฮะ
ถ้าเราบ่ปิดทวนนี่ มันก็บ่ได้ผลตกมามันก็พาเข้าคือเก่า
เออปิดปิดทวนนี่เขาได้ใช้ไม่เส้นน้ำมีบ่
เออใช่แล้วเนาะเพราะว่ามันมันก็เป็นบ่ไม้อันที่ว่าอ้ายปาดออกนี่ก็ได้นี่
ฮะ
ไม้ไม้แบบสีไม้ส้นจังไม้ส้นมันนี่
เออตัวปิดทวนนี่เนาะ
แม่นอาจจะเป็นขาวมันน่ะไอ้ไปเอาเป็นเส้นมันน่ะนะ
เออมันได้ แม่นแหละปิดทวนมันแม่นแหละบ่บ่บ่ได้ก็เอาก็ยา
อืม เอ่อ ทวนเพิ่นนี่เอาเอาไม้ที่ว่าเราอ่าส้นไม้ที่ว่าเราเอาไปตั้งใช้ก็ได้
ได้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 นั่นได้
อ่าโดย แล้วก็ไม้แนบพร้อมได้เนาะใส่ฝานี่ก็ต้องแนบมีมีไม้แนบพร้อม
อืม
อ่ามีไม้แนบพร้อม มันจั่งสินั่น อ่าอ้ายก็ไม้อันใดน้อยๆเนี่ยก็ซอยมา
ได้ได้
เผื่อไว้ก็ได้เนาะ
ได้อยู่
อ่าอะไรที่ว่ามันเออเป็นพอได้มาแนบมาหยังก็เอามาเอามาเพิ่มใส่กันก็ได้อ้ายเอ้ยเนาะ
ได้อยู่ก็ซอยซอยคือกันได้ซอยคือกันได้ซอยคือกัน
เออมาเพิ่มใส่ตัวใดมันก็
นั่นแหละ
อ่าเอามาต่างเอามาช่วยกันเลยอันใดที่ว่ามันมีเศษมีหยังก็เอามาปะใส่นำเนาะ
แนบปองขาไม้ด้วยไม้แนบปอง
นั่นแหละ
เออไม้แนบไม้หยังสินะ
เออได้อยู่มันแน่นได้อยู่
ซอยมาแนบใส่เพราะว่าเราใส่ผ้ากระต่ายมันต้องมีแนวแนบเด้
เออ
อ่า
บ่ยากดอกตัวนี้หันบ่ได้ชื่อดอก ตัวแม่แนบเนี่ยตัวเช็ดเรือซอยอ่ะ
เพราะว่าอ่าซื้อที่ผ่านมามันก็หนักอยู่แล้วพี่น้องเนาะราคาไม้มันก็หนักอยู่แล้วนะบัดนี้ก็คันใดที่ว่า อันเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นซอยตัวตัวแนบอะนะมาใส่มาใส่ให้เนาะ
ซอยตัวแนบก็ได้เอางามๆอีกได้เนาะ
อ่า บ่ก็เราก็บ่เอาใหญ่ก็ได้ตัวแนบมันน่ะมันบางบางๆก็ได้ มันบ่ได้นี่ใหญ่
เออสามสามนิ้ว
มันบ่ได้ใหญ่เออส่ำสองนิ้วนี้
เออสองนิ้วได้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 
สามนิ้วก็ได้ อ่าบางๆไปก็ได้ตัวแนบมันน่ะนะเนาะแนบรอบข้างอะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่า อ่าไม้บ่พอพี่น้องเอ้ยเนาะสรุปแล้วก็ไม้บ่พอเด้อพี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเพิ่นว่าบัดมาเฮ็ดตัวจริงบัดไม้บ่พอว่าซั่น อ่าเนาะเพราะว่าตอนเฮาคุยกันก็พากันไล่นำกันนั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าทางบ่แซนก็อ่าบ่ได้เป็นช่างเฮ็ดฮึอันเฮ็ดนำเพิ่นพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าอ่ามีอิหยังนำแน่เพิ่นว่าจังใดก็ว่าไปตามเพิ่นอะนะพี่น้องเนาะมันบ่พอแล้วก็ อ่ามีแต่ว่าสั่งเข้ามาใหม่อีกเนาะ
ไม่
สั่งเพิ่มอีกยี่สิบเส้นแล้วก็พอดียี่สิบห้าบ่เนาะพอดีเป็นยี่สิบห้าบัดนี้
เก้าห้า
อืมพอดีเป็นยี่สิบห้า
ไม่ไม่ตรงห้าเซน ไม่สามเมตรเส้นฝาฮะเก้าเซน
อืม โดยโดยหากมื้อนี้น่ะสิเฮ็ดหยังได้นำแน่มื้อนี้
เห็ดเห็ดตามนี่แหละตามไม้นี่แหละ
เฮ็ดตามไม้ก่อน
นั่นแหละ
อ่าเฮ็ด เฮ็ดข้าวอิหยังใส่ใส่ข้าวให้หยังก่อนเนาะ
ช่างได้
เออใช่ข้าว
ช่างได้สังกะสี
อ่า
มือนี่ช่างได้สังกะสี
มื้อนี้บ่
ช่างได้
อ่าจดรายการไว้ให้เด้อ สังกะสีไปสร้างอยู่ไสนี่
เด้เด้เพิ่นมีเบอร์หั่นเพิ่นเพิ่นมีเบอร์โทรหั่นจะไปล้มกับ
เป็นเป็นรถซิ่งได้บ่
จะไปล้มกับนายช่างเพิ่นมีเบอร์หั่น
อ๋อ
ลงทุกที่แล้วแหละ
โทรมาก็ได้บ่ต้องไปหาก็ได้
อ๋อโทรเอาก็ได้บ่
โทรอะไรไอ้เขาเฮ็ดบินให้บ่นี่ได้
อืม
เขาเฮ็ดบินบ่
ก็เขียนบินมาแหละต้องบินมาเลยแล้วบินมาเพื่อให้พวกนี้
เออคำว่านั่นก็ ซั่นก็โทรไปบอกเพิ่นว่ามันมีจักแผ่นแล้วก็เท่าใด
แม่น
แล้วก็แจ้งราคามาว่าอ่ามันเบิดเท่าใดหั้นนะ อ่าผักกาดก็มีบ่อยู่นำเพิ่น
แชทแชทมาโลดแชทแชทมา
บ่มีดอก
ฮะ
ก็ได้เพิ่นบอก
บ่มี
บ่มีเนาะ
บ่มี
เอ่อมีแต่ว่าซั่นก็เอาสังกะสีก่อนเนาะ อ่าบอกบอกราคาสังกะสีหั้นก่อน อ่าโทรถามเพิ่นเลยก็ได้ ว่ามันสิเบิดเท่าไหร่อะนะ โดยโดย
เพราะว่าขายคนละบ่อนกัน
เออจะลืมเด้อนั่นตัวกวบเป็นลมฮะ
บ่แม่นบ่อนเดียวผา
เออ ได้ได้บอก
กับตัวทางหน้านี่จะลืมนะ
อัดนะ
เออ บ่บ่พอเลยเรื่องใหญ่ได้ยาว
ใช่ไหมอยากใช้ไม้เชล่าหรือแผ่นเรียบ ชี้หน้าตรงนั้นเทิงๆ
อืม
สาวแฟนเรียก
เพราะทวนมันนี่คันคักแท้นี่มันไม้เชื้อราอัดนี่มันคักได้นี่เนาะ
แม่น
สิงามมันก็งามมาแล้วมาเชล่า
มันก็งามเลยพี่น้องมันมันต้องได้อัดทวนเนาะ
แม่น
แม่น
เออ
คันมาอัดกับพ้นพระแล้ว อัดทวนมันงามแท้ก็แม่น
โดย
ถ้าว่าเออก็ว่านั่นก็ใช้ไม้แผ่น
แต่พาสลา
เอากระชากกระเบื้องอะเด้
เรียบก็ได้ ไม้
อืม
สลาก็เอาสลากระเบื้อง
แผ่นเรียบก็ได้
เดี๋ยวว่าแสนสิถามทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนก็ได้จ้ะพี่น้องเนาะอ่ายามว่าเพิ่นอยากอัดทวนอัดหยังตัวอัดทวนนี่เฮาเอาไม้ไม้เชื้อราก็ได้เนาะ
แผ่นเรียบก็ได้ชลาก็ได้ครับ
และแผ่น เอ่อแผ่นเรียบนี่ยันว่ามันมันเปื้อมันมันแตกอะนะ แผ่นเรียบนี่มันอยากแตกได้ ส่วนลายอยากแตกเนาะ
แม่นแล้วเอาไม้สลาแล้วแหละทำมันไม้สลา
สู้ไม้เชื้อราบ่ได้ อ่าไม้ไม้เชื้อรานี่เฮาใช้แล้วนี่มันมันโอเคเลยแต่ทางแต่ทางนี้มันน่ะเฮาใช้ผ้าเอาก็ได้บัดนี้เนาะ มันก็สิง่ายเนาะ พี่น้องเนาะนี่อาทวนเพิ่นนี่ทวนเพิ่นนี่เขาว่าใส่ไม้เชื้อรานี่งามพี่น้องเนาะแต่ทางแต่คา อ่าคือลงมาหานี่นะแม่นใส่ไม้กับผ้ากระจาดก็ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเรือนชานของทางเอื้อยปอกเพิ่นก็ถือว่างามพี่น้องเอ้ยเนาะโดยรวมแล้วก็งามอยู่เพราะว่าเราเฮ็ดเป็นอ่าทรงแบบโมเดิร์นพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ตั้งเป็นทรงโมเดิร์นพี่น้องเอ้ยอ่าโตก็ถือว่ากว้างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะค่าสร้างเพิ่นนี่แม่นหมื่นสองเด้อพี่น้องเด้ออ่าหมื่นสองพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็ถือว่าเฮ็ดไปฮอดขั้นตอนนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะทางอ่าเพิ่นบอกว่าให้เพิ่มไม้เส้นผาอีกซาวเส้นเนาะแล้วก็อ่าไม้ตรงตัวนี้ไม้ตรงกาดแป้นใส่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าใส่อีกห้าเส้นพี่น้องเอ้ยก็พอดีพอเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวทางบ่แซนสิถามทางอ้ายกับเอื้อยเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิให้ใส่แบบใดถ้าคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณทางอ่าอ้ายเพชรแล้วก็เอื้อยบิ่งเด้อเนาะที่ว่าได้ช่วยซอยครอบครัวของทางเอื้อยปอกเข้ามาเนาะขอให้เอื้อยกับอ้ายโชคดีอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานต่อไปเนาะให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ